เจ๊ก็จะเอาอันนี้คว่ำลงไปฟรึบ ได้แล้วจ้าหนูดีไซน์ บิงซูแตงโมร้านเจ๊กุ้งพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า นี่จ้า Design Kid TV สวัสดีจ้าน้องๆยินดีต้อนรับสู่ร้านเจ๊กุ้งจ้า เจ๊กุ้งกลับมาแล้วนะแล้ววันนี้เจ๊กุ้งจะมาเปิดร้านขายบิงซูจ้า นี่ แต่ร้านเจ๊กุ้งสยางรับรองว่าไม่ธรรมดาอยู่แล้วบิงซูของเจ๊น่ากินสุดๆไปเลยนะขอบอกถ้าอยากเห็นบิงซูร้านเจ๊แล้วกดไลค์คลิปนี้ให้เจ๊ถึง 5,000 ไลค์เสร็จแล้วก็มาดูกันเลย เปิดแล้วจ้าเปิดแล้วจ้าร้านบิงซูเจ๊กุ้งเปิดแล้วจ้า เมนูพิเศษวันนี้บิงซูแตงโมจ้าเร่เข้ามาเร่เข้ามาเลยจ้า เปิดแล้วจ้าเปิดแล้วจ้า สวัสดีจ้าหนูดีไซน์ลูกค้าประจำเจ๊มาอีกแล้วหนูดีไซน์มานี่ก่อนมานี่ก่อนนี่หนูดีไซน์วันนี้เจ๊มาขายบิงซูนะแต่บิงซูของเจ๊น่ากินสุดๆขอบอกเป็นบิงซูแตงโมนี่มาทั้งลูกอย่างนี้เลยแต่วันนี้เจ๊ขายแพงนะเจ๊ลดให้ไม่ได้แล้วไม่งั้นเจ๊ขาดทุนอีกแน่ๆเลยหนูมีตังค์ไหม
ไม่มี
งั้นกลับบ้านไปขอตังค์คุณพ่อคุณแม่มาก่อนไป
โอเคแป๊บนึงนะเจ๊
100นะแบงค์แดงนะ100 บาทนะจ๊ะ
โอเค
จ้าเดี๋ยวเจ๊เตรียมของรอเลยว้ายลูกค้ามาแล้วเตรียมของกันค่ะน้องๆโอเคของครบแล้วจ้าลูกค้ามาก็เริ่มทำกันละค่ะ
สองแบงค์
อุ้ยไม่เอาแบงค์เดียวพอนี่เจ๊ขาย100 บาทมาเดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้าฝากเงินไว้ที่มิกกี้เมาส์กันนะอันดับแรกนะนี่เจ๊ก็จะเอาน้ำแตงโมปั่นที่เจ๊แช่แข็งเตรียมไว้เนี่ย เดี๋ยวก่อนทีละก้อนเจ๊ว่าไม่พอนะ นี่เป็นน้ำแตงโมแช่แข็งที่เจ๊เตรียมไว้นะจ๊ะเจ๊จะเอาอันนี้ปั่นใส่ด้านล่างก่อน ได้ไหมอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละโอ้ ว้าวเยี่ยมมากจ้า หมดยังหมดยัง
ยัง
ยังใช่ไหมปั่นให้หมดเลยนะ หมดแล้วเจ๊ใส่อีกอ่ะหมดแล้วมาใส่ก้อนที่สองหนูเทใส่ลูกแตงโมเลย เทใส่นั่นแหละมายังไม่พอนะเอาก้อนที่สองก่อน เบาๆนะจ๊ะร้านเจ๊จะพังจ้าเบาๆจ้า
ร้านคิตตี้เหรอจ๊ะเนี่ย
ใจจ้าร้านคิตตี้จ้า
แม่หนูไม่ชอบตังค์100
นี่
บาท
มารอบนี้เจ๊จะหมุนเองแล้ว โอ้ เทใส่ไปเลยจ้า ไหนดูซิโอเคหรือยัง ว้าวมานี่มานี่ระวังระวังมันจะหกอย่าใช้มือ ไหนดูซิว้าวนี่ ยัง ยังไม่หมดแค่นี้นะจ๊ะใจเย็นๆจ้า เจ๊ยังมีอยู่ไฮไลท์มีอีกเยอะ ขั้นตอนต่อไปเจ๊ก็จะเอา นมที่เจ๊เตรียมไว้เนี่ย มา
ขอที่ได้ไหม
นี่เพื่อเป็นชั้นต่อไปนะจ๊ะ เอาทีละอัน
ทีละก้อน
หมุนเลย ลงมาแล้วโอ้โห อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
หมดยังหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มาจ้า ใกล้จะได้แล้วนะนี่เดี๋ยวเจ๊เพิ่มนมอีกนิดนึงก่อน เอ๊ะพอหรือยังนะ
เต็มแล้ว
หมดแล้ว มา เจ๊ก็เอาอันนี้ใส่ลงไปเลยนี่ ต่อไปนะเจ๊ก็จะเอาอันนี้คว่ำลงไปฟรึบ ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นอยู่ป่ะเนี่ยอยู่ป่ะเนี่ย
เอาเป็นแก้ว
ใจเย็นนะจ๊ะ
เป็นลูกแก้ว
ใช่แตงโมใส่ข้างล่าง อ้าว นี่อ่ะ
เอาแก้วใส่ไปด้วยเหรอ
เอาออกสิจ๊ะ ปึ๊บปึ๊บ ว้าวเอียงเป็นหอไอเฟลเลยนะตอนนี้ อ่ะ อย่างนะยังไม่หมดไฮไลท์เจ๊มีอีกนะจ๊ะ นี่แล้วก็ปักนี่ลงไป ว้าวมันเริ่มละลายเร็วแล้วเนี่ยละลายเร็วมากเลยอากาศร้อนนะ
โอ้โห
น่ากินไหมล่ะ เจ๊ขอเรียงนี่อีกนิดนึงใจเย็นๆนะจ๊ะหนูดีไซน์ นี่ใส่ไปอีกนิดนึง ว้าว นี่
เสร็จหรือยังจ๊ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่ารีบร้อน โห ได้แล้วจ้าหนูดีไซ บิงซูแตงโมร้านเจ๊กุ้งพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า นี่จ้า มีเครื่องเคียงที่เอาไว้ทานกับบิงซูนะจ๊ะ ทานได้เลยจ้าหนูดีไซน์บิงซูเจ๊พร้อมเสิร์ฟแล้วหุยกินแตงโมก่อนเลยเหรอ กินไอติมก่อนเลยเหรอโอ้โห ใครเขากินบิงซูอย่างนั้นล่ะมานี่เจ๊จะทำให้ วิธีทานบิงซูให้อร่อยนะจ๊ะ เอาน้ำแดงใส่ก่อนจ้า นี่เอาน้ำแดงราดลงไปอย่างนี้เลย ปูด โอ้โหเป็นไงล่ะ ว้าว อ่ะต่อไปหนูก็เอานมราดลงไปเลยจ้า อยากจะราดเยอะแค่ไหนก็ราดไปเลยนะ โอ้โหอย่างนั้นเลยจ้ะ ว้าวแข็งเหรอ ค่อยๆค่อยๆเจ๊ช่วย <laughs> หนูราดไปทานไปก็ได้นะไม่ต้องราดทีเดียวหมดก็ได้ ดูดิโอ้โหเป็นไงน่าทานไหม
นะคะ
พอยัง พอแล้วก็ปักไว้เหมือนเดิมจ้าอ่ะ นี่ไงช้อนทานเลยจ้าจะทานกับเครื่องเคียงมันไหม นี่โอ้โหดูสิเครื่องเคียงร้านเจ๊เห็นไหมนี่มีทั้งลูกชิด วุ้นมะพร้าวเฉาก๊วยแล้วก็เยลลี่เลยนะหนูชอบกินอะไรบ้างอะ เยลลี่เหรอกินเลยกินเลยโอ้โหจะกินคนเดียวหมดไหมจ๊ะเนี่ย ฮะ จะกินคนเดียวหมดไหมอะ ไม่หมดแล้วทำไงดี
เจ๊กิน
ฮะให้เจ๊กินด้วยเหรอ ก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวเจ๊ลองชิมกันนะคะน้องๆว่าฝีมือเจ๊จะเป็นยังไงบ้างไหนขอชิมหน่อยนะ แต่รับรองความอร่อยอยู่ละจ้าฝีมือเจ๊กุ้งสักอย่างนี่นี่นี่ อย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเจ๊ป้อนหนู โอ้อะไรเต็มปากเลย
เย็น
เย็น <laughs> อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย
อร่อยเหรอ
จะกินไอติมบ้าง
กินสิกินเลยอุ้ยหล่นไปแล้ว หวานเย็นชื่นใจ
เจ๊
เจ๊กินด้วยเหรอ อันนี้อย่างนี้
มีมุกตังโบแล้ว ไก่ เว้ย
นี่น้องๆอาทานเลยอม
มาทานเลยค่ะ
<laughs> หนูดีไซน์ทำไมกินแต่ไอติมอย่างเดียวเลยอะจ๊ะ
อร่อย
โอ้โห ย้อยหมดแล้วย้อยหมดแล้ว
เดี๋ยวมันจะย้อย
โอเคค่ะน้องๆ เดี๋ยวเจ๊ขอตัวเก็บร้านแป๊บหนึ่งนะคะ ดูสิ หนูดีไซน์กินไอติมย้อยเต็มร้านเจ๊หมดเลยเนี่ย
โยจะเพิ่งเก็บมันอร่อย
อุ้ยไม่ได้แล้วดูสิย้อยไปหมดเลย เดี๋ยวรถคิตตี้เจ๊จะพังค่ะน้องๆ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ดีไซน์มีคำถามไหม ถามว่าอะไรคะ
ถามว่าเจ๊กุ้งขายบิงซูให้ดีไซน์กี่บาท
โอ้บิงซูวันนี้ใช่ไหมกี่บาท โอเค ถ้ารู้คำตอบกันแล้วรีบเม้นเข้ามากันเยอะๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เจ๊กุ้งขอตัวเก็บร้านก่อนนะ ก่อนที่ร้านเจ๊จะพังค่ะน้องๆ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe เจ๊ด้วยนะ จุ๊บจุ๊บ อย่าให้ย้อยสิ ร้านเจ๊จะพังอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องดีไซน์ด้วยนะคะ